สวัสดีครับผมอุปกรณ์ประกอบอาชีพครับ 0816346561 094-4353584 นะครับ อันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับเตาอบนะครับ อันนี้มีกรณีนะครับ ถ้ากรณีที่ว่าไฟมันไม่เท่ากันประมาณนี้นะครับ เหมือนกับมันจะออกไม่ออกครับ เหมือนคนปวดท้องครับ เห็นไหมครับ มีอันนึงไฟแรง อันนึงไฟไม่แรงนะครับ ทั้งที่หัวเปิดเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าทำยังไงนะครับ ประมาณนี้เลย หัวไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านานๆไปมันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีเขม่าไปตันครับผม ก็คือหัวเนี้ยตันนะครับ ทั้งที่ผมเข้าแก๊สฝั่งนี้ใช่ไหม แต่ว่าหัวเนี้ยดันแรงกว่าหัวนี้ สมมตินะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งสองหัวแหละ ก็คือหัวตัวนี้มันตันนะครับ ถ้าทำยังไงนะครับ เราก็ต้อง ถ้าเรามีความสามารถเราหาอะไรแหย่ก่อนครับ หาเส้นเอ็นเส้นลวดเลย แหย่เข้าไปสะบัดสะบัดสะบัดนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ออกจริงๆนะครับ ก็ต้องไขน็อตนี้ออกมาครับผมนะครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เลยครับผม แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาขดในสายไฟแหย่ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาเข็มอะไรเล็กๆก็ได้ครับ เพราะรูมันจะเล็กครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้เลยนะครับ แต่ต้องมีเครื่องมือนิดนึงนะครับ มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ กรณีที่ใช้ไปนานๆเกิดมันไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเตาอบเบเกอรี่หรือเตาอบแห้งทำเหมือนกันหมดครับ มันข้างในแต่ละหัวจะมีหัวนี้อยู่นะครับ สนใจติดต่อครับอุปกรณ์ประกอบอาชีพครับผม 0816346561 094-4353584 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ